อาการก็คือไม่ติดเลยนะครับเดี๋ยวมาเช็คคอยไฟนะครับว่าคอยไฟเสื่อมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถอดบล็อกหัวเทียนออกนะครับ ถอดหัวเทียนเช็คคอยไฟ เช็คไฟว่าไฟมาหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็มาจ่อแล้วดึงสตาร์ทดูว่ามีไฟประกายไฟขึ้นมาหรือเปล่านะครับที่ตรงนี้นะครับ ไฟไม่ค่อยออกเลยครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนคอยไฟดีกว่านะครับ ก็ให้ถอดน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วใต้นี้หนึ่งสอง สามสี่ตัวนะครับ ถอดเสร็จแล้วก็รื้อออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งไว้นะครับ พบสาเหตุแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่ ตรงนี้ใส่ไม่สนิทไม่ ไม่เข้าล็อกนะครับเลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับ แบบนี้นะครับใส่แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ใหม่นะครับประกอบใหม่นะครับว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ กิ๊บตรงนี้นะครับต้องทำให้ให้สนิทนะครับใช้คีมนะครับคีบให้แน่นนะครับแล้วก็ กดเข้าใส่นะครับ มันจะ ไม่ติดถ้าไม่เรียบสนิทนะครับตรงนี้นะครับ ลองประกอบเข้าไปใหม่นะครับ ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ใส่น็อตเข้าไปใหม่นะครับ พอหมุนน็อตเสร็จ ครบทุกตัวนะครับแล้วก็ใส่หัวเทียนลองไปใหม่นะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ติดแล้วครับ สรุปว่า ตัวนี้นะครับที่ เขาเรียกว่า กิ๊บ ที่ติดตัวนี้นะครับมันหลุดออกนะครับเครื่องเลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันจะเทือนบางทีมันหลวมนะครับต้องใช้ คีม กดให้เรียบนะครับแล้วก็ใส่เป็นแบบนี้นะครับ ทำให้เครื่อง ติดง่ายนะครับ คือมันจะหลวมพอหลวมแล้วก็ ความสะเทือนของเครื่องเลยทำให้ กิ๊บตัวนี้หลุดออกนะครับทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเช็คดูนะครับ เมื่อเครื่องสตาร์ทไม่ติดต้องเช็คคอยไฟเช็คไฟว่ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟไม่มาก็ตรวจดูนะครับ บางครั้งนะครับ กิ๊บ ตัวนี้นะครับ มันจะหลุดออกทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ